นี่ทุกคนแล้วเวลากินนะก็กินแบบนี้นี่ออกมาทีละชิ้นทีละชิ้น มาแล้วจ้าแม่บุ๊กโอเค โอ้โห
ป๊าทาครีมหรือยังคะวันนี้
ลืมทาเลย
โซลาบีบีค่ะ
โอเค ก่อนที่เราจะไปทำซุปเสฉวนหม่าล่านะครับผมมีหลายคนถามว่าเฮียกับแม่บุ๊กเนี่ยใช้ครีมอะไรจะบอกว่าครีมตัวนี้ชื่อว่าโซลาบีบีไพรเมอร์
ใช่ SPF 50 PA บวกบวกค่ะ ก็คือบางเบาให้แบบลุคแบบธรรมชาติอะค่ะ
จะบอกว่าไม่ใช่ผู้หญิงใช้ได้อย่างเดียวผู้ชายก็ใช้ได้ทุกคนตอนนี้คือหน้าสดนะทุกคนไม่ได้ทำอะไรเลยนะจะบอกว่ารูขุมขนเฮียกว้างมากแล้วก็หน้าค่อนข้างมันนะทุกคนเดี๋ยวให้แม่บุ๊กทาให้แล้วกันเป็นเนื้อน้ำบางเบาเกลี่ยง่ายนะทุกคนเนี่ยทาให้ดูเลย
แบบนี้เลยค่ะ ฟ้ามันจะเป็นธรรมชาติมาก
กันแดดได้สูงด้วยนะทุกคนใช้ได้ทุกสีผิวนะทุกคนจะเป็นผิวขาวหรือว่าผิวสีแทนใช่ไหมก็ใช้ได้หมดนะ
ใช่ ทุกสภาพผิวผิวแห้งผิวมันผิวแพ้ง่ายก็คือใช้ได้หมดเลยนะ อันนี้คือด้านเนี้ยคือทาแล้วค่ะทุกคน เห็นไหมคะเนียน้มากไม่เห็น
โอ เป็นไง ปกปิดรูขุมขนได้ดีมากฝั่งนี้จะเห็นอยู่
แล้วเกลี่ยง่ายมากเห็นไหมคะ
เน้นย้ำนะทุกคนผู้ชายใช้ได้นะจะบอกว่าโซลาบีบีไพรเมอร์ตัวนี้นะฮะทุกคนจะปรับสีผิวให้สว่างขึ้นนะครับดูกระจ่างใสด้วยและที่สำยังกัน
ป๊าป๊าเนียนกว่ามาแล้วอะค่ะ
ใช่เหรอ
ดู อ่ะ เนียนกิฟ
จะบอกว่าเฮียเป็นคนผิวมันนะควบคุมความมันได้ทั้งวันเลยนะทุกคนทาแบบเนี้ยอู้หน้าเป็นไงมั่ง
เนียนกิฟตัวเดียวจบ
ทุกคน เฮียไม่อยากทาหลายๆตัวคือใช้ตัวเดียวแล้วจบเลยทั้งวันตั้งแต่เช้ายันเย็นแล้วทาแค่นี้ไม่ต้องโปะแป้งด้วยจะเป็นอย่างนี้เลยคืออยากให้ผู้ชายทุกคนมาลองใช้ดูนะทุกคนซองละ
ใช่ 49 บาทค่ะ
49บาท
เท่านั้นทุกคน
หาซื้อได้ที่ 7-Eleven ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ
โลตัสค่ะทุกคน EVEANDBOY ค่ะ แล้วก็ช่องทางออนไลน์ก็คือผ่าน Shopee Lazada
คือมีขายทั่วเลย
หรือว่า LINE แอดใช่ค่ะ
ทุกคนมาแล้วฮะนี่ครับสุกี้เสฉวนซุปหมาล่า3ชั้นสไลด์ภูเขาไฟเต้าหู้ชีสสุดจริงๆสุดจริงๆมามะทุกคนเป็นไงตอนนี้หน้าขนาดนี้ยังไม่มันเลยอยู่ใกล้ๆเนี่ย
กลิ่นมาแล้วอ่ะ พี่ใช้อะไรอ่ะ
โซลาบีบีไพรเมอร์
Oh my god
เย้ดูจบไปเซเว่นเลยทุกคน
เวลาไปต่างจังหวัดนะเหมาะมาก
โคตรดีเลย หน้าไม่มันเลยเห็นป่ะโอ
ไม่ติดออกมาด้วยนะ
้ ถูกต้องดีมากนี่ฮะ
โหอร่อยมากแน่เลยอ่ะ
บัวมาเร็ว
นี่ทุกคนแล้วเวลากินนะก็กินแบบนี้นี่ออกมาทีละชิ้นทีละชิ้น
เฮ้ยขอเอาไปทำมั่งดิ
หมูไม่อ้วนเป็นโปรตีนไม่อ้วนได้
มันเป็นโปรตีนเนี่ยกินเนี่ย
ขอทำเมนูนี้มั่งดิได้
ไม่ต้องขอไม่ต้องขอ
กูขอหน่อยนะเฮีย อร่อยมาก
ลองสิ อะไร
อะไรอ่ะ
คืออะไรเผ็ดเหรอ
เป็นไงไม่ลอยไม่
อร่อยมาก
เอาจริงๆ
กูชอบกินหมูสามชั้นยืนหนึ่งพอทุกคนนั่ง
มันอร่อยมันหยุดไม่ได้มะแซ่บจริงๆ ไอ้นี่มันกินไม่พูดไม่จาเลยนะงำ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 ตอนนี้ครับหน้าเราก็ยังไม่มันทุกคนมีแต่เหงื่อนิดๆนะฮะเพราะมันร้อนข้างนอกนะครับ
ดูหน้าบริไม่ได้ใช้โซลาหน้ามัน
ทุกคนยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนนี่ฮะเคล็ดลับสำหรับผู้ชายอย่างเรานะทุกคนโซลาบีบีไพรเมอร์นะครับ SPF 50 PA บวกบวกนะทุกคนจะบอกว่าราคาไม่แพงนะทุกคน49 บาทซองหนึ่งอะเนื้อน้ำเกลี่ยง่ายบางเบาอำพรางรูขุมขนของผู้ชายได้ดีนะทุกคนเนี่ย
Sola.